ช่วงนี้กลับมาติดตามเรื่องของการเฝ้าระวังการระบาดของไวรัสอีโบลาในบ้านเรากันบ้างนะคะ กระทรวงสาธารณสุขค่ะก็ได้มีการจัดประชุมทำความเข้าใจเกี่ยวกับโรคติดเชื้อไวรัสอีโบลาตั้งแต่การระบาดการติดต่อแล้วก็การป้องกันนะคะ แล้วก็ยืนยันนะคะว่าขณะนี้ยังไม่พบผู้ป่วยในประเทศไทย แต่จะมีการเฝ้าติดตามระมัดระวังอย่างใกล้ชิดค่ะ ทางด้านนายแพทย์ณรงค์สหเมธาพัฒน์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะคะเมื่อวานนี้ก็เป็นประธานการประชุมเชิงปฏิบัติการโครงการสื่อสารความเสี่ยงโรคติดต่ออุบัติใหม่ไวรัสอีโบลากระทรวงสาธารณสุขปี 2557 เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโรคติดเชื้อไวรัสอีโบลาให้กับบุคลากรที่ปฏิบัติงานด้านประชาสัมพันธ์จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปแล้วก็จะได้ไปเผยแพร่ต่อให้กับพี่น้องประชาชนให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันด้วยนะคะโดยยืนยันนะคะว่าโรคนี้เป็นโรคประจำถิ่นของทวีปแอฟริกาซึ่งเชื้อไวรัสนั้นจะอยู่ในสารคัดหลั่งของผู้ป่วยการติดต่อค่ะจะเกิดขึ้นจากการสัมผัสกับสารคัดหลั่งของผู้ป่วยที่มีอาการโดยตรงแต่เชื้อนั้นจะไม่ติดต่อทางอากาศซึ่งปีนี้ก็ถือว่ามีการระบาดครั้งใหญ่เป็นความเสี่ยงด้านสาธารณสุขที่ส่งผลกระทบต่อทุกประเทศทั่วโลกแต่สำหรับประเทศไทยนั้นมีความเสี่ยงต่ำค่ะที่จะเกิดการระบาดแล้วก็ยังไม่พบผู้ป่วยในประเทศนะคะแต่ว่ากระทรวงสาธารณสุขก็ได้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดแล้วก็มีการจัดระบบเฝ้าระวังโรคทั้งประเทศโดยเฉพาะการตรวจคัดกรองผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่ระบาด 4 ประเทศก็คือประเทศกินีไลบีเรียเซราลีโอนแล้วก็ไนจีเรียเฝ้าระวังทั้งทางอากาศแล้วก็การเดินทางทางเรือด้วยค่ะรวมไปถึงการจัดระบบการดูแลรักษาแล้วก็ป้องกันการแพร่กระจายเชื้อในโรงพยาบาลทั่วประเทศด้วย